กระทรวงการคลังนะคะร่วมกับสถาบันการเงิน 7 สถาบันการเงินด้วยกันนะคะเพื่อที่จะออกมาตรการด้านการเงินทั้งเรื่องมาตรการเรื่องของการพักชำระหนี้ลดดอกเบี้ยและสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะจากสถานการณ์น้ำท่วมในแต่ละพื้นที่นั่นเองซึ่ง ในส่วนนี้ค่ะก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะคะและครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรประชาชนรายย่อยผู้ประกอบการในพื้นที่สามารถลดภาระเรื่องของต้นทุนและให้มีเงินทุนหมุนเวียนสามารถฟื้นฟูกิจการได้ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารโรงงานเครื่องจักรเพื่อให้สามารถประกอบอาชีพและดำเนินธุรกิจได้ซึ่งสถาบันการเงินที่พูดถึงนะคะก็จะมี7สถาบันการเงินด้วยกันนั่นก็คือธนาคารออมสินค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็คือธอส.ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยแล้วก็ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมซึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะอยู่ในพื้นที่ไหนก็สามารถไปติดต่อจากสถาบันการเงินที่เราต้องการไปใช้บริการได้ค่ะสามารถขอความช่วยเหลือได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ